สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่น่ารักทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักค่ะเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 115 เลยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยน้ำหนักค่ะ หน้า 116 ค่ะ เราเปิดมาที่หน้า 116 เลยนะคะ ดูแผนภาพแสดงความสัมพันธ์ระหว่างกิโลกรัมกับกรัมค่ะนักเรียนดูนะคะ มีอะไรคะ มีเงาะ มีมะม่วง มีแตงโมนะคะ เป็นแถบอยู่นะคะ เงาะก็แถบสีแดง มะม่วงแถบสีเหลือง แล้วก็แตงโมแถบสีเขียวนะคะ จากแผนภาพค่ะบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม เป็นกิโลกรัมและกรัม หรือเป็นกรัมได้ดังนี้ค่ะ เงาะนะคะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ข้างบนนี้นะคะเป็นน้ำหนักกิโลกรัม ส่วนข้างล่างนะคะเป็นน้ำหนักของกรัมนั่นเองนะคะ นักเรียนดูสองอย่างตรงนี้เปรียบเทียบกันนะคะ เงาะหนักค่ะ เงาะหนักเท่าไหร่นะคะ นักเรียนก็ดูแถบค่ะ ตรงนี้คือ 1 กิโลกรัม 2 กิโลกรัม และตรงนี้ 3 กิโลกรัม แสดงว่าเงาะหนัก 3 กิโลกรัม หรือถ้าบอกว่าเป็นกรัมก็คือเท่าไหร่คะ 3,000 กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะมะม่วงค่ะแถบสีเหลืองนะคะมะม่วงแถบสีเหลืองหนักเท่าไหร่คะ1กิโลกรัม2กิโลกรัมนะคะ แสดงว่ามะม่วงหนัก2กิโลกรัมหรือเท่าไหร่คะดูตรงนี้นะคะก็คือ 2,000 กรัมนั่นเองค่ะ และสุดท้ายค่ะแตงโมหนักเท่าไหร่คะแถบสีเขียวนะคะแตงโมหนักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะก็คือ 2,500 กรัมนะคะ 2,500 กรัม หรือ 2 กิโลกรัมตรงนี้นะคะกับอีก 1 2 3 4 5 ก็คือ 500 กรัมนั่นเองค่ะ เพราะว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจไหมเอ่ยให้ดูข้างบนกับข้างล่างนะคะ ต่อไปค่ะมาตอบคำถามช่วยคุณครูนะคะ จากแผนภาพค่ะบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมและเป็นกรัมค่ะ มีปลาสวายและก็ปลากระพงนะคะเขาถามว่าปลาสวายหนัก กี่กิโลกรัมกี่กรัมคะกี่กิโลกรัมกี่กรัมนักเรียนก็ดูแถบสีส้มนะคะปลาสวายแถบสีส้ม1กิโลกรัมกับอีกเท่าไหร่คะ1 2 3 4 5 1กิโลกรัม กับเท่าไหร่คะ500กรัมนั่นเองหรือเท่าไหร่คะตรงนี้นะคะปลาสวายตรงนี้ก็คือเท่าไหร่คะ 1,500 กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะปลากระพงหนักเท่าไหร่ นะคะหนักกี่กิโลกรัมกับกี่กรัมปลากระพงนะคะสีอะไรคะสีฟ้าค่ะกี่กิโลกรัมคะตรงนี้นะคะเส้นสีฟ้าผ่าน2กิโลกรัมไปแล้วแสดงว่า2กิโลกรัมกับอีกเท่าไหร่คะ1 2นะคะก็คือตรงนี้นะคะก็คือ200กรัมนั่นเองนะคะหรือเป็นกรัมก็คือ 2,000 เท่าไหร่คะ 2,000 กับ200กรัมก็คือ 2,200 กรัมนั่นเองค่ะ หน้าต่อไปค่ะ น้ำหนัก 3 กิโลกรัม 756 กรัม เท่ากับน้ำหนักกี่กรัมนะคะ วิธีคิดก็คือน้ำหนัก 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม น้ำหนัก 3 กิโลกรัมเท่ากับ 3,000 กรัม ดังนั้น 3 กิโลกรัม 756 กรัม ก็ต้องเท่ากับ 3,000 บวก 756 เท่ากับ 3,756 กรัม นั่นเองค่ะ หรือง่ายๆตอนก่อนหน้านี้ที่ครูต่ายบอกว่า ถ้าเปลี่ยนกิโลกรัมเป็นกรัมก็คือตัดคำว่ากรัมออกนะคะ ให้นักเรียนใส่คอมมาเลยนะคะ ใส่คอมมาแทนลงไปก็จะเป็น 3,756 กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำหนัก 2,498 กรัม เท่ากับน้ำหนักกี่กิโลกรัมกี่กรัมค่ะ น้ำหนัก 1,000 กรัม เท่ากับ 1 กิโลกรัม ดังนั้นน้ำหนัก 2,000 กรัม เท่ากับ 2 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ทีนี้น้ำหนัก 2,498 กรัม ก็ต้องเท่ากับ 2 กิโลกรัมกับ 498 กรัม ง่ายๆ คือ ข้างหน้าคอมมานะคะ ข้างหน้าคอมมาเป็นกิโลกรัมนะคะ ข้างหลังคอมมาเป็นกรัมนั่นเองค่ะ อันนี้คือทริคง่ายๆในการจำนะคะ ข้อ1ค่ะ เขาบอกว่าบอกน้ำหนักเป็นกรัมค่ะ 3 กิโลกรัมเป็นกี่กรัมคะ ถ้าเป็นจำนวนเต็มนะคะ ให้นักเรียนเติม0เข้าไปกี่ตัวคะ ใช่แล้วค่ะ 3 ตัวนั่นเองนะคะ เพราะว่าหลังกิโลกรัมต้องเป็นเลข 3 หลัก ฉะนั้นเลข0ข้างหลัง 3 ก็ต้องมี 3 ตัวก็คือ 3 กิโลกรัมก็ต้องเท่ากับ 3,000 กรัมนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ 5 กิโลกรัมกับ 15 กรัมเป็นเท่าไหร่คะ ถ้านักเรียนจะเติม 515 กรัมไม่ได้นะคะ เพราะว่าครูต่ายบอกว่าอะไรคะ หลังกิโลกรัมต้องมี 3 หลักนะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องเติมเลขอะไรลงไปคะ เลข 0 ลงไป 1 ตัวก็จะกลายเป็น 5,015 กรัมนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ค่ะ 6 กิโลกรัม 990 กรัมค่ะ เป็นเท่าไหร่คะ ตัดคำว่ากิโลกรัมออกใส่คอมมาแทนค่ะ ใส่คอมมาแทนคำว่ากิโลกรัมไปก็จะเป็น 6,990 กรัมนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดง่ายๆเลยนะคะ ข้อ 4 9 กิโลกรัม 209 กรัมนะคะ ตัดคำว่ากิโลกรัมออกใส่คอมมาลงไปค่ะ ก็จะเป็น 9,209 กรัมนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ค่ะ สลับกันนะคะ บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัมนะคะ เมื่อกี้เขาบอกให้บอกเป็นกรัมใช่ไหมคะ ต่อไปให้บอกเป็นกิโลกรัมและกรัมนะคะ หลักง่ายๆก็คือทำยังไงคะ เปลี่ยนคอมมาเป็นกิโลกรัมนะคะ ก็คือ ตัวเลขที่อยู่หน้าคอมมาเป็นกิโลกรัม ข้างหลังเป็นกรัม ในที่นี้ 1,200 กรัม ใส่กิโลกรัมแทนคอมมาก็จะเป็นอะไรคะ 1 กิโลกรัม 200 กรัมนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ค่ะ 3,209 กรัมค่ะ เปลี่ยนคอมมาให้เป็นคำว่ากิโลกรัมก็จะได้เป็น 3 กิโลกรัม 209 กรัมค่ะ ข้อ 3 4,555 กรัมค่ะ เปลี่ยนคอมมาตรงนี้ให้เป็นกิโลกรัมค่ะ ก็จะเป็น 4 กิโลกรัมกับ 555 กรัมค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ 370 กรัมค่ะ ข้างหน้าคอมมาเป็นกิโลกรัมนะคะ ก็คือ 10 กิโลกรัม 370 กรัมนั่นเองค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ทีนี้เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ ตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ 2,300 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัม อันนี้คือเปลี่ยนกรัมให้เป็นกิโลกรัมและกรัมก็คืออะไรคะ เปลี่ยนจากคอมมาให้เป็นคำว่ากิโลกรัมนะคะ ข้างหลังคอมมาก็คือหน่วยเป็นกรัม แสดงว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ 2 กิโลกรัมกับ 300 กรัมนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ค่ะ 3,500 กรัม เท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัมค่ะ เปลี่ยนคอมมาเหมือนเดิมค่ะ เป็นคอมมาให้เป็นคำว่ากิโลกรัม หลังคอมมาก็มีหน่วยเป็นกรัมก็คือ 3 กิโลกรัม 500 กรัมนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ค่ะ 7 กิโลกรัม 910 กรัม เท่ากับกี่กรัม ทีนี้เปลี่ยนกิโลกรัมให้เป็นกรัมก็คืออะไรคะ ใส่คอมมาแทนคำว่ากิโลกรัมลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ 7,910 กรัมนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ 8 กิโลกรัม 253 กรัม เท่ากับกี่กรัม เปลี่ยนคำว่ากิโลกรัม ใส่คอมมาแทนลงไปก็จะเป็นอะไรคะ 8,253 กรัมนั่นเองค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ดูตรงนี้นะคะ เด็กชายคนนี้ก็ถืออะไรคะคำว่า 5 กิโลกรัม 750 กรัม ก็เท่ากับอะไรคะ ก็เท่ากับ 5,750 กรัมนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆจำไปทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้ค่ะ การบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นกิโลกรัมและกรัม หรือบอกเป็นกรัมโดยใช้ความสัมพันธ์คือ 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม หรือใช้เทคนิคง่ายๆ เวลาจะเปลี่ยนคำว่ากิโลกรัมเป็นกรัมนะคะ ให้ใส่คอมมาแทนคำว่ากิโลกรัมลงไป หรือจะเปลี่ยนกรัมเป็นกิโลกรัมก็ให้ใส่กิโลกรัมแทนคอมมานั่นเองค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าหลังจุดนะคะ หลังคอมมาต้องมีเลข 3 หลักนะคะ ถ้าไม่มีให้นักเรียนเติม0นะคะ เติม0ไว้ข้างหลังคอมมานะคะ การบ้านวันนี้ค่ะ แบบฝึกหน้า 84 ถึงหน้า 86 นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ